สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับ Noklu ข่าวแรกไปที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ งานใหญ่ของอำเภอสันกำแพงก็คืองานร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพงครับ มีของดีสินค้าโอท็อปงานหัตถกรรมศิลปะมากมายครับของอำเภอสันกำแพงมาขาย งานนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือร่มบ่อสร้างครับ เนี่ยครับสวยงามมากมายมีหลายเจ้าแล้วก็ทำกันสดๆให้เห็นครับ ดูฝีมือการเขียนลายสิครับ ตวัดทีเดียวทีเดียวครับไม่มีการขูดลบขีดค่า หลับตาทำยังได้ครับชำนาญจริงๆนอกจากร่มบ่อสร้างขนาดปกติแล้วครับ งานนี้เป็นงานพิเศษต้องทำร่มบ่อสร้างพิเศษครับ นี่ครับ ร่มคันนี้ครับใหญ่กว่าร่มปกติของบ่อสร้างถึงห้าสิบเท่า เส้นผ่าศูนย์กลางสี่วาครึ่งครับเก้าเมตร ใช้กระดาษสาสามร้อยแผ่น และเวลาหลบแดดครับก็บอกว่าสามารถหลบใต้ร่มได้พร้อมกันห้าสิบคน จากเชียงใหม่ล่องใต้ไปหัวหินครับใครไปเที่ยวหัวหินสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าถ้าเป็นคนรักสุนัข อย่าลืมแวะไปเยี่ยมคุณพงษ์ธวัฒน์เลิศกิจอนันต์นะครับเนี่ยครับพี่หมู มีสุนัขจิ๋วครับ หลากหลายพันธุ์ดูสิครับ สูงหนึ่งเซนติเมตรยาวไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรเป็นสุนัขจิ๋วจริงๆดูฝีมือการปั้นสิครับใช้ดินเหนียวดินไทยนี่นะครับ อยากได้พันธุ์ไหนสั่งเลยครับ จัดให้ทันทีครับ สวยงามมากครับคนเห็นแล้วก็แม่ถ้ารักสุนัขแล้วอดใจซื้อไม่ได้ครับตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ทำเป็นสินค้านะครับชื่อ Dog in Bottle ก็คือสุนัขในขวดนะครับ เนี่ยครับให้เห็นจริงๆในกล่องพลาสติกก็มีครับ ดูกรรมวิธีในการปั้นแล้วก็ใส่ขวดครับ ดูนะครับ ปั้นแล้วจัดวางเสร็จปั๊บ เสียบปั๊บก็กลายเป็นกล่องหรือเป็นขวดเลยครับ Noklu สุดท้ายไปที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ
ทุกท่านที่เคารพ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคุณอุกฤษพึ่งโสภา เดินทางไปมอบโครงการเก้าโครงการคืนความสุขให้ประชาชนที่อำเภอทุ่งช้างครับ
สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
ดูนะครับ ตัดริบบิ้นเปิดถนนนะครับชาวบ้านจะได้สัญจรไปมาอย่างมีความสุข เปิดอะไรก็ลงมือทำเองหมดนะครับน้ำประปาภูเขาดูครับ เปิดก๊อกเลยครับน้ำประปามาแล้ว พอทำงานให้โครงการกลุ่มทอผ้าครับดูครับ ปั่นฝ้ายทอผ้าเลยครับท่านผู้ว่า
เพื่อให้มันต่อเนื่อง
โครงการเลี้ยงไก่ไข่ครับ ปล่อยไก่เข้าเล้า และมาถึงโครงการประมงน้ำตื้นสิครับ มีแหครับเอาไงดีครับ น้ำนั้นอยู่ไกลมาก ท่านผู้ว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ทอดชาวบ้านซะเลยครับนี่ครับ
สองหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วได้ไปหนึ่งคน ได้สองตัว ได้สองตัว สาม สองหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วได้ไปหนึ่งคน
ทุกอย่างสมจริงสมจังหมดเลยครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่